สวัสดีค่ะ เที่ยวเก่งรู้ยังวันนี้เราอยู่กันที่เกาะล้านนะคะ ตอนนี้กุ๊กอยู่ที่หาดเทียนค่ะ วันนี้กุ๊กมาพักที่เทียนนารารีสอร์ทที่หาดเทียนเขาจะมีที่พักแค่ที่เดียวก็คือเทียนนารานะคะ แล้วก็มีแค่3ห้องด้วย เดี๋ยวพาไปดูห้องของเทียนนารากันนะคะ พอตกเย็นที่นี่ก็จะเงียบสงบมากเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวที่หาดเทียนเนี่ย เขาก็จะกลับไปที่พักของตัวเองกันสบายมากๆ และนี่ก็คืออาหารเย็นของเราในวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารที่อยู่หน้ารีสอร์ทเลยนะคะ ช่วงเช้าๆหน่อยก็จะยังไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าที่เนี่ยมีแค่รีสอร์ทเดียวแล้วก็มีแค่3ห้อง เดี๋ยวพอสายๆเนี่ยก็จะเริ่มมีคนมากันแล้ว อาหารเช้าเขาจะมีให้เลือกนะคะ มีแซนด์วิชข้าวต้ม ผัดกะเพรา ข้าวผัดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะกินอะไรในมื้อเช้านี้ดี วันนี้เราก็จะไปเที่ยวจุดต่างๆในเกาะล้านกันนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหาดตะแหวน เป็นหาดที่คนเยอะมาก ทริปนี้เราเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ขี่ไปรอบเกาะเลยค่ะ อยากจะแวะตรงไหนก็แวะ อยากจะจอดรถตรงไหนก็จอด แวะชมวิวถ่ายรูป แดดร้อนมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวกังหันลมนะคะ มองไปเห็นทะเลกว้างเชียว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหาดหนึ่งที่เกาะล้านนะคะ ปุ๊กไม่แน่ใจเขาเรียกว่า หาด แสมหรือหาดแสม แสมเลยเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีจุดให้เหมือนมาถ่ายรูปมาเดินเล่นนะคะ เรียกว่าสะพานเขียวค่ะ ก็จะเป็นสะพานไม้สีเขียวที่ทอดยาวไปตามหน้าชายหาดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายไปที่อื่นกันต่อนะคะ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ ก็ผ่านตรงโซนที่เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดตอนเย็น จะมีของกินเยอะเลยค่ะ แล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆ ชมวิวทิวทัศน์ แล้วเราก็ไปเห็นจุดจุดหนึ่งที่มีคนน่ะเขาจอดมอเตอร์ไซค์กันเยอะเลย ก็เลยลองเดินตามเขาไป ก็มาเจอที่นี่ค่ะ จุดชมวิวที่อยู่ใกล้กับหาดพริสบีชนะคะ สวยมากๆ ตรงนี้เป็นจุดพระอาทิตย์ตกที่สวยมากเลยนะคะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองมาก สวยมาก เสร็จจากจุดพระอาทิตย์ตกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับไปที่ รีสอร์ทที่เราพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคืนและ คนก็จะเริ่มออกมาหาของกินกันนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ตกกลางคืนเขาก็จะมีโชว์ไฟนะคะ ควงไฟกันไป สวยเนาะ อาหารเช้าก่อนกลับกรุงเทพจ้า จบทริปเกาะล้านแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว คนเยอะมาก เขาต่อแถวรอขึ้นเรือกัน ไปค่ะ กลับแล้ว ฝากติดตามเที่ยวเก่งรู้ยังด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปนี้ บ๊ายบาย